คอนนิจิวะ โคเรวะฮาโตะ เอาละสวัสดีครับผมนะวันนี้ก็มาพบกับผมฮาโตะคุง ตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยู่ในรายการ ฮาโตะคุง Channel หรือว่า เอช ที เค Channel นั่นเอง ก็สำหรับวันนี้นะครับผม ก็เราก็มาอยู่ในเกม Naval Flatline นะครับผม ก็เพิ่งรู้ชื่อนะครับ พอดีว่าไปดูคลิปของฝรั่งมานะครับ ก็เห็นฝรั่งก็พูดว่า Naval Flatline นะครับ ผมก็เลย เออ มันคงชื่อ Naval Flatline จริงๆอะนะครับ ก็วันนี้ ก็ผมก็ได้อัปเกรดเรือไปหนึ่งลำนะครับ นั่นก็คือ ไอ เจ เอ็น ชิริวของผม จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ มันยังเป็นคาวาชิคาร์ดอยู่นะครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นคอนโกะหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ไปแล้ว ก็คือสมัยสงครามรุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ก็มันจะมีความแตกต่างระหว่างสงครามสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ รุ่นเก่าก็จะหอบังคับการไม่สูงนะครับ ปืนรองจะเยอะกว่า เอ เอ ไม่มี ระเบิดน้ำลึกไม่มี แต่ว่ารุ่นใหม่ก็ รุ่นใหม่ก็เออหอบังคับการ หอบังคับการจะสูงกว่า ปืนรองจะมีน้อยกว่า เอ เอ จะมีติดเอาไว้ ระเบิดน้ำลึกก็ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นั้นมีเสียงกระตุกหรือว่าอาจจะมีเสียงสะดุดหรือหรือกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเสียงกระตุกนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นแบบจังแรจังไรนะครับ ก็เหมือนที่เคยบอกเอาไว้ part ที่แล้ว นี่ก็ยังไม่ได้อัพเลย นี่เดี๋ยวผมก็จะอัพเป็น Agano นะครับ แล้วก็ไปถึงไคจูนะครับ เอาละอันนี้ก็ไม่ต้องพูดทำทำเพส้นตีนนะแล้ว เราก็จะก็พอดีว่าด่านนี้ผมไม่สามารถเอาเรือประจันบานไปได้ อืม ผมก็จะเอาอะไรไปดี นี่ ชุดเดิมไดจิกับไอจิก็เดี๋ยวนี้นะครับ ก็จะเบิ้ลหน่อยนะครับ
私に行くか。こんにちは。私ユニティちゃん。
เออ ไป แล่นเรือ ไป อ้าว ทำไมมึงไม่แล่นให้กูล่ะ Fuck What the fuck เออ มาละ โอ้ ก็ถึงจะใช้ Mobizen ก็มันก็ยังแหลกเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ต้องถึงกับงัดเอาโปรแกรม Mobizen แม่งออกมาใช้แล้วนะครับ เพราะว่า ไอเรือเฮียเนี่ยมาดันกู ก็เพราะว่า โปรแกรม เอ แซด ที่ผมใช้อยู่แบบแบบปกตินะมันชอบทำให้ผมกระตุกนะครับ บอกเลย ไม่ใช่กระตุกธรรมดาแม่งกระตุกชิบหายเลย เปี้ยง ฟัก ยิงไม่โดนเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าปืนลองเรามี ปืนลองเรามีนะเว้ย เรากลัวอะไรวะ ยิงแม่มเลยสินี่แน่ฟักเอ้ยยิงไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนปืนปืนหลักปืนหลัก เอาละ เอา จะหาหน้าพองมึงอะ ฟัก กูเล็งอย่างดีแล้ว
私に
เชี่ยนี่นายสัตว์ยิงกูจัง
会心の一撃。
มึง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 ก็บันเทิง มึงก็จะบันเทิงไปแล้วนะ มึงจะเกินดีเกินไปนะ ยิงแม่ม เย็ดพร้อม อืมอืมอืม เออไอ้เหี้ยมึงโดนซากเรือ
私に
ยิงแม่ม อืมมันก็เรื่องเถอะ มันจะปล่อยแม่งแล้ว ไม่ยุ่งกับมึงเลยไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูไปเอาลำใหญ่ข้างหน้าดีกว่า เดี๋ยวเตรียมปืนหลักให้พร้อม เดี๋ยวต่อ เอาละมึงก็เตรียมหลบตอมันด้วย ตอแม่งอันตราย เฮียเลยวะน่ะ อืม หันหันหันหมูหัน ชิบ อื้อหือมันแหลกแท้ มันแหลกแท้แท้ เฮ้ย ต่อต่อต่อ อ๋อ ไม่โดนกูหรอก ตกใจมึงนึกว่าจะมา ถ้าถ้าโดนกูทีนี่คือ นี่ นี่คือแทบดิ้นเลยนะ โดนทีอะ ต่ออะ มันเจ็บมากนะครับ บอกเลย สำหรับเรือรบเนี่ย สำหรับเรือรบเนี่ยครับ ตอร์ปิโดเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับ สำหรับอาวุธทางน้ำนะ ตอร์ปิโดเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด บอกเลย พอกูนี่ยังกลัวเลย ขนาดเกาะกูหนาเนี่ย ฟาก ทำไมไม่โดน เตรียม จัด แมนนวล ต้องยิงแบบแมนนวลแล้วอย่างงี้ นั่นแหละ ยิงนัดแรก สอง สาม สี่ ห้า เปี่ยงโปงปัง What the fuck เฮ้ย ชิบหายเลี้ยว มันมาเลี้ยว ไอ้ย่า ชิบหายเลี้ยว เฮ้ยเฮ้ยตูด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 เรือ เฮ้ย ท้าย ท้ายเรือจะโดนท้ายเรือกูเข้า หายเลี้ยว มันแย่งกูไปเลี้ยว ไอ้ย่า ไอ้ย่า แย่งกูไปเลี้ยวอ่ะ เอาละ เอาละ มา
会心の一撃。
อืม
こんにちは。
มา
私ユニティちゃん。
ด่านสุดท้าย เสร็จกูแน่พวกมึง กากๆแบบนี้แหละเฮียชอบนะ ตึ๊ด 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 ล็อกเป้าเรียบร้อยหนู เรียบร้อย รอให้มันเข้ามาใกล้ๆก่อน มึงใกล้เกินแล้ว มึงใกล้เกินแล้ว ไปไปไป เฮ้ย อย่ามัวมอง อย่ามัวลังเล สัตว์แม่ม เย็ดพร้อม กูได้
ファイナルブロー、くらえ。
คืออะไร เอาละ เร่งเรือเต็มที่สิพี่ มึง มึงไม่ขึ้นให้กูละ เออ นั่นแหละ ไป ล็อกเป้า ผมปืนหัน หันปากกระบอกปืนขึ้น เลี้ยวเรือไปทางขวา ไปซ้ายหาพ่อมึงเหรอ นั่นแหละ มันกำลังเข้ามา เรือโอคาร์ดเว้ย โอคาร์ด กูจำได้ มึง มึงแกล้งกูนักไงไอ้สัตว์ วันนั้นที่กูไปเล่นนอกรอบ มึงเล่นแต่กูแทบตาย นี่โดน เมื่อกี้นี้ใคร ใครยิงโดนวะ ไม่ มันเพื่อนนี่เพื่อนกูหรือเปล่าที่ยิงโดนนะเมื่อกี้ ไอจิยิงโดนหรือเปล่า กูไม่รู้ แต่ที่ แต่ที่กูรู้ วันนี้กูต้องฆ่ามึงให้ได้เว้ย โอ้โห จัด มึงจะเข้ามาใกล้กูเกินไปนะ อือหือ อื้อหือ อื้อหือ คุยอะไรไรสัตว์
会心の一撃。
นี่กูได้
これで終わりよ。
คืออะไร เอาละ กูได้เว้ย ไป แม่ เห็นท้ายเรือแบบนี้ กูนี่นึกถึงทาคาโอะเลยว่ะ อันนี้เอาจริงนะครับนะ นึกถึงทาคาโอะเลย เอาละ มึงเอ้ย เตรียมตัวตายแน่ มาเรือลาดตระเวนเรืออะไรวะ โอมาฮ่า มันคงเป็นเรือลาดตระเวนอะ นี่ไง โอมาฮ่าหรือยามาฮ่า โอมาฮ่า นะครับ โอมาฮ่า อื้อหือ เปี้ยง นั่นน่ะ เต็มเต็ม หยุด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  หันกราบ เปิดกราบหน่อย เปิดกราบสวยๆ อืม ตื้อดื้อตื้อดื้อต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 ุ้ม เปี้ยง โดนไหมนะ โดนไหมนะ มันโดนไหมนะ กูขอถามหน่อยเถอะ เอาล่ะ หัน หันกราบเรือไปให้เรือลาดตระเวนมัน หันกลับเรือไป cruiser มัน มัน cruiser หรือ battleship วะนะ อีลำนั้นนะ กูล็อกเป้าก่อน มึงเรืออังกฤษวะนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึง มึงจะเลี้ยวเกินขอบเขตไอ้สัตว์ แม่ เป้าช่างใหญ่โตมโหฬารน่ายิงได้จริงๆ Battleship เนี่ยเอาไว้ เอ พี เนี่ยเอาไว้จัดการกับ Battleship แต่ส่วน เอ พี เนี่ยเอาไว้จัดการกับ Cruiser หรือ Destroyer ก็ได้ ก็ Destroyer คือเรือพิฆาต Cruiser คือเรือลาดตระเวน Battleship คือเรือประจัญบานนะครับ Battleship ย่อมาจาก บี บี เฮ้ยไม่ใช่ บี บี ย่อมาจาก Battleship
会心の一撃。
ซี เอ ย่อมาจาก Cruiser หรือเปล่านะ แต่ว่า ดี ดี ย่อมาจาก Destroyer อ้าวมึงจมไปแล้ว เฮ้ย กูไม่ให้ กูไม่ให้ต้องเป็นของกูเว้ย เชียร์ต่อ
会心の一撃。ファイナルブロー、くらえ。
อ้าว กูได้เหรอ
正義は我にあり。
งงงงี้อ่ะ What the fuck What the fucking shit ทำไมกูได้วะ เฮ้ย งง <laughs> เฮ้ย กูจำได้ว่า กูเคยเอา เอ พี ยิงมึงต้อง สามสี่ช็อต มึงไม่ตาย แต่อันนี้กูเอา เอช อี ล่อมึง สอง สองสามช็อตตายหาเลยเหรอ เฮ้ย กูมีงงเลย ก็โอ้โห มีตังแสนกว่าแล้ว ก็ได้เวลา อัพพี่แกแล้ว เอาละ Agano มา เอาละ ได้เวลาอัพ Agano แล้ว ฟักทอง นี่เราใช้เหรียญทองเลยกูรวย เอาละ Agano ดูสิ พอได้นะ ปืน มันต้องติดอันนี้เหรอ ไม่รู้อะแต่แม่งปืนนั้นเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบอะ ปืนห้านิ้วอะ ถ้าปืนห้านิ้วนะกู ปืนห้านิ้ว กูติดอันนี้ก็เหลือแหล่แล้วมั้งไอ้หนู โอ้ยมึงก็ต้องเอาเยอะหรอกแต่ damage ต้องเจ็ดร้อยห้าสิบเลยนะ ถ้าไปก็โม เออ what ชิบหายแล้ว อ้าว กูอัพผิดเลยนี่ โอ้ โอ้ เอาละงั้นก็ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันนะครับ สายอยู่นั่นละ บ๊ายบาย ชิบหายแล้ว โอ้โห อัพผิด อ้ายเจ็บปวดรวดร้าวทรมานใจ อีสัตว์เอ้ยเย็นผมกูจะเอาใครจู แม่งเอ้ย ไปแล้วก็ได้